6 เดือนให้หลังผ่านมานะครับไอ้แปลงนี้เราเคยมาดูที่อายุของมัน6
Let's go.
เดือนนะแต่วันนี้อายุ10 เดือนแล้วแล้วก็เขากำลังเก็บเกี่ยวซึ่งเสียงรถเก็บเกี่ยวเสียงรถเกี่ยวอ้อยเนี่ยตอนนี้นะกำลังทำงานอยู่ทางด้านหน้านี้เองนะเนี่ยแต่วันนี้อยากจะบอกกับท่านว่า ผลผลิตวันนี้ถ้าประเมินด้วยสายตาแล้วไม่ต่ำกว่า20 ตันนะแต่นี่
20 ตันนะ
ถ้า18 ถึง 20 ตันเนี่ย
โอ้ยลอยตัว
นะ โอ้โห ตามต่ออีกเวลาไว้ต่ออันนี้จะไว้ต่ออีกใช่ไหม
จ้ะ เอาไว้
อันนี้คือตอนหนึ่งอันนี้คือตอนแรกนะและตอนที่สองจะมีเพิ่มอีกเมื่อไหร่ พอตอนหลังจากนี้
ก็ รอสักถึงไม่มาต่อขึ้นมาไหร่อ่ะ
ครับผมครับ
ก็เอาไว้เอาไว้4 ปี
อันนี้ตัดอ้อยเนี่ยไอใบอ้อยทำไงใบอ้อยที่เศษสิ่งเหลือทิ้งเนี่ย
ก็เอาไว้ทำปุ๋ย ก็เอาไว้ปุ๋ยทำปุ๋ยในไร่
กลบลงไป ปุ๋ยในไร่
ปุ๋ยในไร่
โดยใช้อะไรจุลินทรีย์
จ้ะ
ที่ได้จุลินทรีย์มานะเอามาใช้ที่ใช้จุลินทรีย์ตลอด
ใจตลอด
แล้วก็มันทำให้ผลผลิตดี นะ
นะถึงพอใจอ่ะ
โอ้ครับ
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย <laughs> สุดยอดมากเลยทีเดียวครับ ครับขอบคุณมากเดี๋ยวอาจารย์โจมาบอกหน่อยมาบอกหน่อย ผมสนใจตรงนี้อาจารย์โจครับ
นี่ก็คือได้กำไรละ
อ๋อครับ
แต่ทีนี้เราจะไปดูช็อตที่สองว่า
ครับ
เพิ่มผลผลิตมาเท่าไหร่ นั่นก็คือกำไรช็อตที่สอง
ครับ
น้ำหวานเพิ่มมาเท่าไหร่ความหวานค่า CCS
ก็
คือตอนนี้เรากำไร3อย่าง
ครับแต่นี่ถ้า18 ถึง 20 ตันเนี่ย นะ
ลอยตัว
โอ้โห เรียกว่า ยิ้มสดใสเลยนะ
จ้ะ
เวลาไว้ต่ออันนี้จะไว้ต่ออีกใช่ไหม
เอาไว้
อันนี้คือตอนหนึ่งอันนี้คือตอนแรกนะและตอนที่สองจะมีเพิ่มอีกเมื่อไหร่
ขึ้นมาไหร่อ่ะ
ครับผมครับ
ก็เอาไว้เอาไว้4 ปี
อันนี้ตัดอ้อยเนี่ยไอใบอ้อยทำไงใบอ้อยที่เศษสิ่งเหลือทิ้งเนี่ย
ก็เอาไว้ทำปุ๋ย ก็เอาไว้ปุ๋ยทำปุ๋ยในไร่
กลบลงไป ปุ๋ยในไร่
ปุ๋ยในไร่
โดยใช้อะไรที่ทำให้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรต่างๆฉีดอันนี้ไป
อย่างที่นี่ไป มีไอ้
เป็นจุลินทรีย์
จ้ะ
ที่ได้จุลินทรีย์มานะเอามาใช้ที่ใช้จุลินทรีย์ตลอด
ใจตลอด
แล้วก็มันทำให้ผลผลิตดี นะ
นะถึงพอใจอ่ะ
โอ้ครับ
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย <laughs> สุดยอดมากเลยทีเดียวครับ ครับขอบคุณมากเดี๋ยวอาจารย์โจมาบอกหน่อยมาบอก
นี่ก็คือได้กำไรละ
อ๋อครับ
แต่ทีนี้เราจะไปดูช็อตที่สองว่า
ครับ
เพิ่มผลผลิตมาเท่าไหร่ น้ำหวานเพิ่มมาเท่าไหร่ความหวานค่า CCS
ค่า CCS เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
เพิ่มเข้ามาเท่าไหร่คือตอนนี้เรากำไร3อย่างตอนนี้
ครับผมโอ้โห ไหนลองทายดูที่ทำไมผมมายืนอยู่กับป้าพะเยาวันนี้ตรงนี้ที่ไร่ข้าวโพดเมื่อกี้เนี่ยเราไปคุยกันไร่อ้อยแต่ตอนนี้เนี่ยป้าพะเยาไม่นิ่งนอนใจทำข้าวโพดด้วยนะครับโดยใช้วิธีอะไรไปพบพะเยาอีกทีหนึ่งสวัสดีครับพะเยาครับสวัสดีครับโอ้โห จะรวยกันไปถึงไหนครับเนี่ยปลูกอ้อยแล้วเก็บเกี่ยวอ้อยแล้วตอนนี้มาเก็บเกี่ยวข้าวโพดอีกแล้ว
จ้ะ
ข้าวโพดนี้เป็นข้าวโพดอะไรครับ
ข้าวโพดหวานเข้าโรงงาน
ข้าวโพดหวานเข้าโรงงานโรงงานเขาก็ไปทำแปรรูปไปทำอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยใช่ไหม อันนี้อยากจะให้ป้าได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าการให้ปุ๋ยการเริ่มปลูกเนี่ยทำยังไงใช้ปุ๋ยยังไงครับ
ก็พอเราปลูก
ปลูกปรับดินปรับพื้นดินก่อน
ก็ปลูกกระดินเลยปลูกมาขึ้นมาประมาณแค่เนี้ย
ครับ ครับครับ
เราก็ฉีด ที่ฮอร์โมนใช้เรียกฮอร์โมนอ่ะปุ๋ยอินทรีย์นั่นแหละ
เด็ก จุลินทรีย์คือฮอร์โมนนั่นแหละโอเคครับ
จุลินทรีย์ฮอร์โมนแหละใครก็ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยพอออกดอกลำแรมแบบเนี้ย
ครับ
ใครก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งเป็นครั้งที่สอง
ครั้งสอง
สองแล้ว
ก็ไม่พอละ
พอแล้วจนต้นเจริญเติบโตตอนนี้กำลังจะแทงช่อแทงฝักแล้ว
พอละ จ้ะ
ตอนนี้นะทำไงต่อทีนี้เร่งดอก
เรื่องใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
เลี้ยงดอกเลี้ยงฝัก
ครับผมเร่งดอกเร่งฝักนะ
สี่กระสอบใส่
โอ้แล้วอีกกี่วันจะได้ผลผลิตเนี่ย
72 วัน
72 วันตั้งแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหม
จ้ะ
72 วันนับไปเลยนะครับ72 วันตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเหมือนกันมันให้ผลผลิตดีไหม
2 วัน ก็ดี ก็
ครับ
ทำหน้าทักก็ไม่เป็นโรคอะไรมันอยู่ได้
ครับผม
ถ้าเป็นโรคไอ้โรคไอ้ใบมีลายอ่ะ
ใบลายใบด่าง
จ้ะมันก็อยู่ได้
ครับ ก็อยู่ได้
ไร่หนึ่งก็ประมาณตันห้า
ประมาณตันห้าไร่หนึ่งประมาณตันห้า
ตันห้าตันสี่ตันสามอยู่อย่างเงี้ย
ตันสี่ตันสามตันละเท่าไหร่ครับ
ตันหนึ่งก็อะไร4,000 4,500เลย
ตันละประมาณ 4,500 บาทนะ
จ้ะ จ้ะ
รอรับตังค์เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นี่คือไร่ข้าวโพดนี่เป็นของแถมนะความจริงเรามาดูอ้อยแต่ว่าเป็นของแถมเห็นว่าป้าพะเยาเนี่ยปลูกข้าวโพดด้วยเลยก็ตามมาดูขอบคุณป้าพะเยามากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ จ้า